สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะก็อยู่กับหญิงแล้วก็ร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองอีกเช่นเคยเลย โดยวันนี้เนี่ยเราจะพามาเจอกับรถครอบครัวอีกหนึ่งคันนะคะ ซึ่งต้องบอกเลยว่า Ford Everest คันนี้นะ เป็นเครื่องยนต์ สองพัน ซีซี นั่นเองนะคะ เป็นรุ่นท็อปขับเคลื่อน สอง ล้อ และมาในปี สองพันยี่สิบ นั่นเองนะคะ ซึ่งคันนี้นะใครซื้อไปเนี่ยต้องบอกว่าคุ้มมาก เพราะว่าคันนี้เนี่ยรถใช้ไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น และก็มีแต่งเพิ่มเติมมาอีกแสนกว่าบาทกันเลยนะคะ ส่วนจะมีอะไรกันยังไงบ้าง แล้วก็รถจะสวยขนาดไหนนะ ก็ไปชมพร้อมกันได้เลยนะคะ หน้ากระจัง Ford แล้วนะคะ ก็คือแต่งเป็นในส่วนของตัวหน้ากระจัง Ford มาแล้ว แล้วก็มีติดสติกเกอร์ด้านบนนะคะ ก็มีคำว่า Everest มาให้นะ ก็ทำให้รถยนต์คันนี้เนี่ยดูหล่อดุดันมากยิ่งขึ้นนะคะ นี่เลยไฟหน้าของเรานะคะ ก็จะมีในส่วนของตัวโปรเจคเตอร์ แล้วก็มี daylight มาให้ครบหมดแล้ว มาพร้อมด้วยตัดหมอกด้วยนะคะ คันนี้เป็นรถติดสีเดิมๆนะคุณลูกค้า แล้วก็เป็นรถบ้านมือเดียวนะคะ มีประวัติการเข้าศูนย์ด้วยเนาะ อ่ะ แล้วก็มาพร้อมด้วยซุ้มล้อดำใหญ่แบบนี้เลยนะคะ มาพร้อมด้วยแม็กของ บี เอฟ Goodrich และตัวแม็กหล่อๆของเราแบบนี้เลยนะคะ ก็คือแม็กเนี่ยต้องเรียกว่าเข้ากับรถเลยนะ เพราะว่าเป็นแม็กดำนะคะ เป็นแม็กดำ แล้วก็ได้เป็นยางใหม่ด้วยนะ ดอกยางเนี่ยก็ยังเต็มๆอยู่แบบนี้เลยนะคะ ใครหาซื้อไปใช้เนี่ยก็คือใช้ต่อได้สบายๆเลย นี่นะคะ แล้วก็ด้านข้างก็จะมีคำว่า Everest มาแบบนี้เนาะ ส่วนภาษีพรบเนี่ยก็จะหมดในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั่นเองนะคะ วันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะ เพราะฉะนั้นใครซื้อไปก็ยังไม่ต้องต่อภาษีนั่นเอง นี่ แล้วก็คันนี้นะคะ รุ่นท็อปเนี่ยก็จะมาออปชันเนี่ยต้องบอกว่ามาครบคันหมดเลยนะ แล้วก็มาพร้อมด้วยคิ้วกันสาดแล้วนะคะ มือเปิดเนี่ยก็เป็นโครเมียมแล้ว กุญแจอยู่ในระยะก็สามารถกดเปิดประตูรถได้เลยเนาะ อ่ะ อ่ะ ลืมบอกคันนี้นะมาพร้อมด้วย กันรอยเล็บสีดำเข้าชุด กับชุดแต่งสีดำของเราแล้วนะคะ ถัดมาคันนี้เนี่ยก็จะเป็นเบาะไฟฟ้าคู่หน้า มาพร้อมด้วยผ้ายางเข้ารูปทั้งคันนะคะ เป็นผ้ายางลาย หกดี นั่นเองนะ แต่ว่าอันเนี้ยหญิงเอามาวางไว้กันรอยเฉยๆนะ จริงๆมันจะเป็นผ้ายางข้างข้างบนนี้นะคะ แล้วก็นี่มาพร้อมด้วยสครับเพจนะคะ เป็นคำว่า Everest เลย พลาสติกยังไม่ได้ลอกออกเนาะ สครับเพจของเราเนี่ยก็จะมีไฟมาให้ด้วยนะคะ คันนี้นะมีประวัติการเข้าศูนย์ทุกระยะนะคะ แล้วก็เป็นรถบ้านนั่นเอง เป็นรุ่นท็อปหลังคาซันรูฟนั่นเองนะคะ นี่มี book service มาให้เนาะ แต่ว่าเดี๋ยวหญิงยังไม่ได้เปิดให้ดูนะคะ คู่มือการใช้อะไรก็มาครบคันหมดเนาะ มาพร้อมด้วยหลังคาซันรูฟ เดี๋ยวเราจะเปิดซันรูฟให้ดูอีกทีหนึ่งเนาะ แล้วก็คันนี้ตะเข็บเดิมทั้งคันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยสีที่แต้มมาจากโรงงานเนี่ยก็จะต้องอยู่ครบทุกจุดนะคะ อยู่ครบทุกจุด รับประกันว่ารถยนต์ไม่มีชนหนัก ไม่มีพลิกคว่ำไม่มีจมน้ำไม่มีตัดต่อ แล้วก็รับประกันในส่วนของเลขไมล์แท้ให้ด้วยนะคะ ในสภาพเบาะของเราเนี่ยต้องบอกเลยว่าไม่มีริ้วรอยเลยคุณลูกค้าผ้ายางก็เข้ารูปทั้งคันเลยนะคะทำให้รถดูมีเสน่ห์มากยิ่งขึ้น เพราะว่าก็เป็นผ้ายางสีดำตัดด้ายแดงเนาะอันนี้เป็นในส่วนของประตูหลังนะคะ ก็คือไม่เคยมีรอยโดนแกะประตูหลังมานั่นเองนะ ตอนหลังก็จะมีเป็นสครับเพจของตัวโครเมียมแบบนี้นะ เป็นสีเงินนะคะ ฝาถังน้ำมันของเราเนี่ยก็จะมีติดเป็นเออเป็นเหมือน อันนี้เป็นฝาครอบฝาถังมาให้แล้วนะคะ แล้วก็มีคำว่าเอเวอเรสต์มาให้แล้วนะ ซุ้มล้อดำใหญ่ๆนี่มาพร้อมด้วยแม็กหล่อๆแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยนะคะ อ่าแล้วก็คันนี้เนี่ยด้านท้ายนะคะ ก็จะมีเป็นคำว่าไฟคำว่าเอเวอเรสต์แบบนี้เลยนะคะ รุ่นท็อปของเราเนี่ยก็จะมาเป็นทรงนี้เลยเนาะ อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาเปิดฝาท้ายให้ดูกันดีกว่า คันนี้นะคะก็กดที่กุญแจสองครั้งได้เลย ฝาท้ายของเราเนี่ยก็จะเปิดอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าคันนี้เนี่ยเป็นฝาท้ายไฟฟ้านั่นเองนะคะ แล้วก็เบาะด้านหลังพลาสติกก็ยังมีหุ้มอยู่นะคะ นี่เลย แล้วก็รุ่นท็อปของเราเนี่ยก็จะต้องมาพร้อมด้วย นี่เป็นเบาะไฟฟ้าตอนหลังนั่นเองนะคะ เป็นเบาะไฟฟ้าตอนหลังสามารถกดสวิตช์เดี๋ยวกดให้ดูดีกว่าเนาะ กดสวิตช์แล้วก็ เบาะหลังของเราเนี่ยก็จะพับอัตโนมัติแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ผ้ายางของเราเข้ารูปเนี่ยจะมารอบคันเลยรวมถึงหลังเบาะตอนที่สองด้วยนะคะ เดี๋ยวกดสวิตช์ให้ดูอีกทีหนึ่ง นี่เบาะก็จะค่อยๆขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ นี่เลยเขาก็จะดันผ้ายางขึ้นมานะคะ เพราะว่าพอทำเป็นเซตเนี่ยมันก็จะครบคันแบบนี้เลยนั่นเองนะคะ ภายในห้องโดยสารเนี่ยก็อยู่ในสภาพดีมากๆ ดูตอนหลังกันไปแล้วนะคะ เราก็มาปิดฝาท้ายให้ดูอีกทีนึงนี่ใช้งานง่ายๆเลยนะ กดสวิตช์สองครั้งหรือว่าจะกดที่ฝาหลังก็ได้ หรือจะกดที่คอนโซลด้านหน้าก็ได้เช่นกันนะคะ ไฟท้ายของเราเนี่ยก็มี ครอบดำมาให้แล้วนี่แล้วก็เป็นเส้น แอล อี ดี วิ่งแบบนี้เลยนะคะ อันนี้แค่กดปิดไฟเขาเรียกอะไรกดปิดฝาท้ายนะคะ ก็คือเขาก็จะมีไฟขึ้นมาให้แบบนี้เลย เห็นไหมคือแบบแม็กกับยางเนี่ยต้องเรียกว่าเข้าชุดกันมากๆเลยนะคะ หล่อมากๆ เดี๋ยวเรามาดูตอนหลังฝั่งนี้บ้างว่าสภาพเบาะเป็นยังไงกันนะคะ นี่ในส่วนของตัวแผงประตูแล้วก็สภาพเบาะเนี่ยอยู่ในสภาพดีนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยเห็นไหมคุณลูกค้า แล้วก็ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนี่ยเขาจะมาพร้อมด้วยออปชันตรงนี้ด้วยนะคะ ก็จะมีที่ชาร์จชาร์จไฟให้ด้วยนะคะสองจุดมีปลั๊กบ้านอันหนึ่งเนาะแล้วก็ปรับแอร์ได้นี่ปรับอุณหภูมิได้แล้วก็สามารถเลือกโหมดได้ว่าจะให้ลงหน้าลงเท้าอะไรเงี้ยเนาะเนี่ยเขาจะมีสวิตช์ตรงนี้มาให้นะคะ ถ้าเป็นรองตัวรองท็อปเนี่ยเขาให้มาเหมือนกันแต่รู้สึกว่าจะปรับได้แค่ในส่วนของตัวพัดลมนะคะ อ่า นี่เลยมาในถึงในส่วนของตัวไฮไลท์เรานะคะ คันนี้อย่างที่หญิงแจ้งว่ารถใช้น้อยมากใช้ไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโล เดี๋ยวเราไปดูเลขไมล์พร้อมกัน Ford Everest เนี่ยต้องบอกว่าเขาให้ออปชั่นมาครบจัดเต็มเลยนะ เบาะไฟฟ้าคู่หน้าเนี่ยให้มานานมากแล้วแล้วด้วยนะคะ ถ้าเป็นรุ่นท็อปเนาะ ไฟก็มาให้ครบคันหมดเลยนะ ตัวนี้จะเป็นส่วนของฝาหลังนั่นเองนะคะ ฝาท้ายไฟฟ้า ตัวนี้เป็นที่ปรับกระจกด้านข้าง เป็นพวงมาลัย multifunction มี cruise control มีออกนอกเลนให้หมดเลยนะ จริงๆอะหญิงจะชอบในส่วนของตัว Ford อยู่อย่างหนึ่ง เวลาเราขับไปใช่ไหมคะ แล้วเวลาเราง่วงนอนอะไรเงี้ย มันจะมีสัญลักษณ์เตือนแบบเป็นรูปกาแฟอะไรเงี้ย ให้เราแบบว่า เอ้ย จอดพักนะ นี่ พวงมาลัยอยู่ในสภาพดีมากๆนะคะ คันนี้เลขไมล์ของเราอยู่ที่ ห้าเจ็ดหกสามหนึ่ง นั่นเองนะคะ แล้วก็คันนี้เพิ่งเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องมา ก็ใช้ได้จนถึงประมาณ เจ็ดหมื่น กิโลนั่นเอง ก็ใช้ต่อได้ยาวๆเลยนะคะ รุ่นท็อปก็ต้องมาพร้อมด้วย Navigator ให้แล้ว แอร์เป็นอัตโนมัติหมดแล้วนะคะ ออปชั่นมาครบหมดเลย นี่เลย อันนี้จะเป็นในส่วนของตัวด้านแอร์นะคะ แล้วก็ อ่า เป็นเกียร์อัตโนมัตินี่ ภายในห้องโดยสารคือกริบมากนะคะ ไม่มีริ้วรอยเลยนะคะ คันนี้ก็มาพร้อมด้วย Engine Start แล้วนั่นเอง เดี๋ยวเรามาเปิดในส่วนของหลังคาสลูปให้ดูกันดีกว่าเนาะ หลังคาสลูปเนี่ยตัวที่ปรับการใช้งานนะคะ ก็คือจะอยู่ด้านด้านบนตรงนี้นะ ก็จะมีสวิตช์เรียงรายให้เลยนะคะ ก็เลือกใช้เอาได้เลยว่าเราจะเปิดแค่ม่านหรือเราจะยกด้านบนด้วยอะไรเงี้ย อันนี้เขาก็จะกดเขาก็จะยกให้อัตโนมัตินะคะ จริงๆสลูปของ Ford Everest เนี่ยเขาไปแบบว่าจนถึงด้านหลังเลยนะคะ ไปจนถึงด้านหลังเลย เดี๋ยวเปิดให้ดูตอนหลังอีกนิดนึงเนาะ นี่ เพราะฉะนั้นเนี่ยใครที่ไปกันเป็นครอบครัวนะคะ หญิงบอกเลยว่า มันมันก็มีความสุขอะเนาะ เวลาที่เราเปิดหลังคาซันรูฟแล้ว เวลาที่เราวิ่งบน ต่างจังหวัดอากาศเย็นๆ อากาศดีๆ อะไรเงี้ยนะคะ ก็ใช้งานง่ายมากๆนะคะ มีสวิตช์ให้เรา กดเลือกใช้ได้หมดเลย นี่เลยนะคะ กับรถยนต์ Ford คันนี้เลยนะคะ รถใช้ไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กิโลเมตรเท่านั้น เราก็มีแต่งมาอีกแสนกว่าบาทกันเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปฟังในส่วนของราคากันดีกว่านะคะ ว่าจะเร้าใจกันขนาดไหนกันค่ะ คราวนี้นะคะเราก็มาถึงในส่วนของราคากันบ้างนะคะ คุณลูกค้า ซึ่งหล่อๆแบบนี้รถบ้านนะคะแล้วก็ติดสีเดิมๆรถใช้ไปเพียงแค่ ห้าหมื่น กว่าโลเท่านั้น แล้วก็ได้ชุดแต่งมาแบบว่าหล่อๆรอบคันแบบนี้เลยนะคะ ก็แต่งเพิ่มมาอีกเป็นแสนเหมือนกันเนาะคราวนี้เนี่ยเรามาถึงในส่วนของราคากันบ้างนะคะ คันนี้เนี่ยตอนนี้จัดโปรโมชั่นราคาพิเศษเหลือเพียงแค่หนึ่งล้านกับแปดหมื่นบาทเท่านั้นนะคะ แล้วก็ถ้าคุณลูกค้าเครดิตดีนะ ก็สามารถจัดเต็มฟรีดาวน์ได้เหมือนเดิมเลยนะคะ หลังจากฟรีดาวน์แล้วเนี่ยคันนี้จะผ่อนอยู่ที่โดยประมาณ ห หมื่นแปดพัน กับหลักสิบนะคะ ไม่ถึงร้อยอะไรประมาณนี้เนาะอันนี้ก็คือหญิงคำนวณให้คร่าวๆเป็น แปดสิบสี่ งวดนะคะ ใครสนใจเนี่ยไม่ต้องใช้เงินดาวน์เลยนะ ฟรีดาวน์ได้เลย ที่สำคัญนะคะ คันนี้เนี่ยสามารถขอเรทดอกเบี้ยพิเศษได้อยู่ที่ สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เลยนะคะ อันนี้เป็นเรทดอกเบี้ยเริ่มต้นนั่นเองเนาะแล้วก็ถ้าหากคุณลูกค้าท่านไหนบอกว่าน้องหญิง พี่อยากจะเป็นซื้อสดนะคะ ก็ได้เช่นกันนะคะ ซื้อสดกับร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองรถมือสองของเราเนี่ยไม่มีบวกแวตเพิ่มอีก เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะคะ ก็คือสามารถซื้อได้ในราคาพิเศษที่หนึ่งล้านกับแปดหมื่นบาทได้เลยนั่นเองเนาะอ่ะแล้วก็ไม่ว่าคุณลูกค้านะคะ จะอยู่เหนืออยู่ใต้อยู่อีสานอยู่จังหวัดไหนก็แล้ว แต่ที่ยังอยู่ในประเทศไทยนะคะ ก็สามารถซื้อรถได้ง่ายๆกับทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเราเลยนะ เรามีบริการส่งเจ้าหน้าที่ไฟแนนซ์ไปเซ็นถึงที่บ้าน แล้วก็ไฟแนนซ์ผ่านเนี่ยเราก็มีบริการจัดส่งมอบรถให้ถึงบ้านเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องกังวลในเรื่องของการเดินทางเลย และที่สำคัญซื้อก็ง่ายนะคะ แถมยังได้รถสวยๆแบบนี้อีกต่างหากนะคะ ใครสนใจต้องรีบจับจองกันเลยเนาะ แล้วก็ถ้าท่านไหนอยู่ใกล้กับร้านหญิงนะคะ ร้านหญิงเนี่ยตั้งอยู่บนถนนกาญจนาภิเษกใกล้กับสมาคมชาวปากใต้แล้วก็ห้างพาซิโอนั่นเองนะคะ ห่างจากสองจุดนี้โดยประมาณ สี่ร้อย เมตร ห่างจากเดอะมอลล์บางแคโดยประมาณ ห้า กิโลเมตร แล้วก็ห่างจากสายใต้ใหม่นะคะ โดยประมาณ หนึ่ง กิโลเมตรนั่นเอง ท่านไหนสนใจเนี่ยเรียนเชิญนะคะ แวะมาเยี่ยมชมที่ร้านแล้วก็มาทดลองขับมาเดินเล่นมาเลือกดูว่าอยากได้รถรุ่นไหนกันได้เลยเนาะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ยทางร้าน สิบเก้า โพธิ์ศรีทองของเรานะคะ รถเข้าเยอะมากเนืองแน่นมากๆนะ โดยเฉพาะ Ford Everest เนี่ยตอนนี้ก็มีให้เลือกสรรเป็น สิบ คันเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นใครอยากได้รุ่นไหนเอาชั่นตัวไหนทักกันมาสอบถามกันได้เลยเนาะ ยังไงเนี่ยวันนี้หญิงต้องขอตัวไปแล้วนะคะ เรามาเจอกันใหม่คลิปหน้า แล้วก็รถสวยๆคันใหม่คันหน้านะคะ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย